สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับครูณเด่นอีกแล้วนะครับกับ Aksorn Learn นั่นเองครับยังอยู่ในคณิตศาสตร์ป.2 นั่นเองซึ่งวันนี้ครูณเด่นก็จะมาสอนต่อจากครั้งที่แล้วนี่ใครเรียนกับครูณเด่นไปครั้งที่แล้วจำได้ไหมเอ่ยครูณเด่นสอนเรื่องอะไรไปนะครับ โอ้โหนี่ตอบกันเสียงดังฟังชัดมากก็คือสอนเรื่องการเปรียบเทียบน้ำหนักนั่นเองใช่ไหมเอ่ยนี่ให้นักเรียนเติมคำว่าอะไรบ้างนะครั้งก่อนนะใครจำได้มีหนักกว่าเบากว่าหรือว่าหนักเท่ากันนั่นเองสุดยอดครับโอเคนะซึ่งครั้งนี้ครูณเด่นก็จะพานักเรียนเนี่ยที่เรียนไปแล้วและทำแบบฝึกหัดไปแล้วด้วยแต่เป็นบางส่วนเท่านั้นนะ ถ้าใครจำได้ครูณเด่นไม่ได้เฉลยทุกข้อครูณเด่นบอกว่ายังไงนะครับบอกว่าให้นักเรียนไปทำมา ทำมาเพิ่มเติมนั่นเองซึ่งวันนี้ครูณเด่นก็จะพานักเรียนเนี่ยมาทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่งได้ไหมเอ่ย ได้ใช่ไหมครับดังนั้นใครพร้อมแล้วยกมือให้ครูณเด่นหน่อยครับโอ้โหนี่พร้อมแล้วเนาะถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยครับกับข้อที่1นะครับมาดูครับข้อนี้คำสั่งเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยจับคู่น้ำหนักที่เท่ากันเอาละครับนี่จับคู่น้ำหนักที่เท่ากันนะ ข้อไหนเท่ากันจับคู่มันเลยครับดังนั้นมาดู เวลานักเรียนจะดูว่ามันเท่ากันต้องเปลี่ยนเป็นหน่วยเดียวกันนั่นเองถูกต้องครับ ดังนั้น ฝั่งซ้ายมือเนี่ยเขาให้หน่วยกรัมมาหมดเลยนักเรียนก็ต้องเปลี่ยนจาก ขวามือก็ได้ครับหรือใครจะเปลี่ยนจากซ้ายมือก็ได้วันนี้ครูณเด่นขอเปลี่ยนจากซ้ายมือแล้วกันนะครับมาดูครับ ฝั่งนี้ครับ 1,000 กรัม นี่ 1,000 กรัมของครูณเด่นคือเท่ากับกี่กิโลกรัมนะครับโอ้โหสุดยอดมากคือ1กิโลกรัมนั่นเองดังนั้นอันนี้คือ1กิโลกรัมนั่นเอง หรือครูณเด่นจะเขียนย่อนะครับเป็นกอไก่กอไก่แล้วก็จุดนะครับนี่มาดูด้านหนึ่งนี่กิโลกรัมครับ ซึ่งนักเรียนครับมันตรงกับข้อไหนเอ่ยมันตรงกับนี่ครับ ข้อ C ครับ1กิโลกรัมนั่นเองเห็นไหมไม่ได้ยากนะครับโอเคนะท่านครูณเด่นยกมาแล้วครับนี่ จับคู่ ต่อไปข้อที่2ครับนักเรียน 2,500 กรัมเอาแล้วครับนักเรียนตอบครูณเด่นหน่อยสิครับว่าไอ้ 2,500 กรัมตรงเนี้ย มันคือเท่าไหร่ครับ 1,000 กรัมเป็น1กิโลกรัมดังนั้น 2,000 กรัมก็ต้องเป็น2กิโลกรัมครับแล้วมันเกิน 2,000 ไปเท่าไหร่อีก500 กรัมก็ต้องเป็นเท่าไหร่เอ่ย 2 กิโลกรัมกับอีกเท่าไหร่ครับนักเรียนกับอีก500 กรัมนั่นเองถูกต้องครับโอเคนะดังนั้นเมื่อกี้เราโยงตรงนี้ไปแล้วตรงนี้ครับ ครูเด่นขอไปเขียนข้างนอกนะตรงนี้เป็นเท่าไหร่นะครับนักเรียน2 กิโลกรัมกับอีก500 กรัมนั่นเอง เอาละครับนักเรียนก็ไปดูครับว่ามันตรงกับข้อไหนเอ่ยตรงกับข้อไหนครับตรงกับนี่ตรงกับนี่ข้อ E เลย2 กิโลกรัมกับ500 กรัมนั่นเองโอเคนะเห็นไหมครับว่านักเรียนได้มาแล้วเนาะขอต่อข้อที่3เลยครับผมมาดูครับข้อนี้ นี่ดูข้อนี้นะ ชุบข้อที่3ครับนักเรียน 1,500 กรัมครับเอาละครับ 1,500 กรัม 1,000 กรัมเป็น1กิโลกรัมนั่นเองแล้ว 1,500 กรัมเป็นเท่าไหร่ครับ1กิโลกรัมกับอีกเท่าไหร่นะ500 กรัมเก่งมากครับโอ้โหสุดยอดมาก นักเรียนก็ไปดูสิครับว่าข้อ3เนี่ยของนักเรียนต้องไปจับคู่กับข้อไหนครับที่มันมีน้ำหนักเท่ากันคือ1กิโลกรัมกับอีก500 กรัมข้อไหนเอ่ยนี่ข้อนี้นั่นเอง D dog นั่นเองโอเคนะครับขอไปต่อข้อที่4ทีนี้ครูณเด่นจะขอเปลี่ยนสีปากกาบ้าง มาดูครับขอใช้สีเหลืองบ้างนะครับมาดูครับ ข้อที่4 3,800 กรัมนี่ไหนทีนี้ครูจะถามนักเรียนแล้วนะนักเรียนช่วยครูตอบให้ชื่นใจหน่อยครับ 3,800 กรัมคือ โอ้โหสุดยอดครับนักเรียนก็คือ3กิโลกรัมกับอีก800 กรัมนั่นเองซึ่งมันตรงกับข้อไหนครับมันตรงกับนี่ข้อ F นั่นเองเหลืออีก2ข้อนะครับนักเรียนขอไปต่อกันเลยครับข้อที่5 1,200 กรัมครับนักเรียนเท่ากับเท่าไหร่ดีนะ 1,200 กรัม1,000 กรัมเป็น1กิโลกรัม แล้วก็อีก200ก็เป็น200 กรัมตรงกับข้อไหนครับตรงกับข้อ A ครับนักเรียน1กิโลกรัม200 กรัมนั่นเอง แล้วก็เหลือข้อสุดท้ายซึ่งข้อนี้มันให้2ข้างมาเท่ากันนักเรียนก็จับได้เลยครับก็เหลืออะไรครับเหลือ B boy ก็ไปดูครับว่ามันเท่ากันจริงหรือเปล่านะ 2,300 กรัมจะเท่ากับ2กิโลกรัมกับอีก300 กรัมสุดยอดครับโอเคนะดังนั้นตรงนี้นักเรียนไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมเอ่ยโอเคนะ หรือตรงนี้ใครจะไปทำเป็นขีดก็ได้นะครับนักเรียนโอเคนะวันนี้ถือว่าครูณเด่นมาสรุปให้ทั้งหมดเลยจากที่เราเรียนเรื่องการเปรียบเทียบน้ำหนักมาทั้งหมดนะครับว่านักเรียนเข้าใจหรือยังดังนั้น6ข้อแรกเป็นไงครับสบายบือสะดือโบมากโอเคนะใครทันยกมือให้ครูเด่นนะครับนี่โอ้โห สุดยอดมากดังนั้นถ้านักเรียนทันแล้วครูณเด่นขอไปต่อได้ไหมเอ่ยถ้าได้ขอไปต่อครับผมมาดูครับนี่ หน้านี้ยังอยู่ในเรื่องของการจับคู่เหมือนเดิมครับนักเรียนแต่เมื่อกี้เขาให้เป็นข้อความมาข้อนี้ไม่ให้เป็นข้อความแล้วครับให้นักเรียนจับคู่จากนี่อ่านจากตาชั่งครับนักเรียนมาแล้วครับ จับคู่น้ำหนักที่เท่ากันครับมาดู ข้อที่1นะครับไหน นักเรียนลองดูสิครับ1กิโลกรัม โอ้ย เครื่องชั่งน้ำหนักอันไหนครับนักเรียนที่มันอ่านได้1กิโลกรัมครับไหนอ่ะครูเรียนขอเขียนหมายเลขนะครับ ไม่เอาหมายเลขเดี๋ยวมันจะซ้ำกับข้างหน้าเขียนเป็น A B C D E แล้วก็ F ดีกว่าอ่ะมาครับ ข้อที่1ครับนักเรียน1กิโลกรัมอันไหนครับ1กิโลกรัม A A ไหนนักเรียนตอบมายังครับโอ้โหสุดยอดมากก็คือตรงกับอะไรนั่นเอง1กิโลกรัมตรงกับ B นั่นเองเห็นไหมว่ามะขามของนักเรียนเนี่ยเข็มมันก็ต้องชี้ที่เลข1พอดีเลยก็คืออ่านว่า1กิโลกรัมนั่นเองครับ ไปต่อข้อที่2ครับ ข้อที่2บอกว่า2กิโลกรัม900กรัมครับ2กิโลกรัมดังนั้นเข็มต้องชี้อยู่ระหว่างเลข2กับเลข3แน่ๆเลยข้อไหนครับ ข้อ A ไม่ใช่ตัดทิ้งครับข้อ B boy เอาไปแล้วครับข้อ C cat ก็ไม่ใช่นะครับนักเรียน ข้อ D dog เฮ้ย D dog ได้อ่านดีๆครับ D dog มันอยู่ระหว่างเลข2กับเลข3ก็จริงแต่มันเกินเลข2ไป5ขีดซึ่งอ่านว่า2กิโลกรัมกับอีก500กรัมไม่ใช่นะครับ เหลือ E กับ F ครับนักเรียน E ก็ไม่ใช่นั่นเองดังนั้นข้อนี้นักเรียนเลือกมาแล้วครับว่าข้อที่2ของนักเรียนตรงกับอะไรครับตรงกับ F นั่นเองโอเคนะก็คือเกือบเกือบเลข3เลยเห็นไหมครับโอเคเนาะก็คือเลยเลข2ไปอยู่กี่ขีดนะครับนักเรียน9ขีดนั่นเองสุดยอดมากโอเคนะจับคู่ให้เรียบร้อยครับขอไปต่อข้อที่3มาดูข้อที่3ครับ2กิโลกรัมกับอีก500กรัมเฮ้ย เมื่อกี้นักเรียนผ่านมาแวบๆครับ2กิโลกรัมกับอีก500กรัมคืออะไรนะมันมี2อันครับนักเรียนจะจับคู่อันไหนก็ได้ D dog กับ E ก็ได้ดังนั้นครูเรียนขอจับ D dog ก่อนแล้วกันชึบนี่แบบนี้ครับ โอเคนะก็คือสับปะรดมันหนัก2กิโลกรัมกับอีก500กรัมโอเคนะขอเปลี่ยนสีครับทีนี้3ข้อที่เหลือครับข้อ4 1กิโลกรัม500กรัมครับไหนขอเสียงคนตอบหน่อยครับตรงกับอะไรเอ่ยตอนนี้เหลือ A C แล้วก็ E ครับนักเรียน1กิโลกรัม500กรัมตรงกับโอ้โหสุดยอดมากนี้หลายคนตอบมาแล้วว่า C นั่นเองเก่งมากครับนักเรียนนี่ ข้อนี้ตรงกับข้อ 4 นั่นเอง อยู่ระหว่างเลข1กับเลข2แล้วก็เลยเลข1ไป5ขีดนั่นเองครับผมโอเคนะเหลือ2ข้อครับมา ข้อที่5ครับ 6,500 กรัมครับโอ้โหแสดงว่าต้องอยู่ระหว่างเลข6กับเลข7แน่ๆเลยเหลือ E กับ A ครับนักเรียน ข้อ E อยู่ระหว่างเลข2กับเลข3ครับซึ่งไม่น่าใช่ตัดมันทิ้งเลยดังนั้นข้อนี้ก็ต้องไปเลือกข้อไหนครับนักเรียนเลือกข้อ A นั่นเองไหนลองดูสิครับเดี๋ยวครูเรียนซูมให้ดูนะมาดูครับนี่ อยู่ระหว่างเลข6กับเลข7แล้วมันก็ชี้ที่ เลยเลข6ไป5ขีดนั่นเองโอเคนะขอต่อข้อสุดท้ายครับ 2,500 กรัมนักเรียนก็จะเหลืออยู่ใครครับเหลือข้อ E ข้อเดียวครับซึ่งไปดูสิครับว่ามันเป็น 2,500 กรัมจริงไหมเอ่ย เลยเลข2ไปกี่ขีดนะครับโอ้โหสุดยอดมาก5ขีดก็ต้องเป็น500กรัมนั่นเองเดี๋ยวข้อที่6ก็ต้องจับคู่กับข้อ E นั่นเองครับผมนี่ไหนนักเรียนคนไหนทำถูกหมดเหมือนกับครูเรียนบ้างเอ่ยยกมือหน่อยครับโอ้โหสุดยอดมากเข้าใจใช่ไหมเอ่ยดังนั้นเห็นไหมครับว่าการเปรียบเทียบน้ำหนักของเราเนี่ยหรือว่าการจับคู่น้ำหนักของเราเนี่ยก็ไม่ได้ยากใช่ไหมเอ่ยโอเคนะถ้าไม่ได้ยากงั้นครูณเด่นขอต่ออีกสักนิดได้ไหมเอ่ย คนไหนเก่งต้องบอกว่าได้นะครับได้ไหมครับโอ้โหสุดยอดมากขอบคุณทุกคนเลยที่บอกว่าได้นะครับงั้นขอไปต่อครับนักเรียนมาดูครับ นี่ข้อนี้อ่ะครูณเด่นเหลือโจทย์อีก3ข้อนะครับนักเรียนมาดูข้อที่1กันเลยครับอ่านคำสั่งก่อนนะเขาบอกว่าอะไรครับเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยวาดภาพเข็มลงบนเครื่องชั่งสปริงครับวาดเข็มด้วยนะและตอบคำถามให้ถูกต้องนั่นเองมาดูครับ ข้อที่1เขาถามว่าเขาบอกว่าปลาหนัก1กิโลกรัม200กรัมครับนี่ปลา หนัก1กิโลกรัม200กรัมครับมาแล้ว1กิโลกรัม200กรัมหมายความว่าปลาของนักเรียนต้องอยู่ระหว่างเลข1กับเลข2นั่นเองเกินเลข1ไปกี่ขีดนะครับนักเรียนเกินเลข1ไป2ขีดนั่นเองสุดยอดครับโอเคนะดังนั้นนักเรียนก็จะวาดเข็มของมันได้ยังไงเอ่ยนี่ครับเลยเลข1ไป2ขีดแบบนี้นั่นเอง โอเคเนาะ ได้มาแล้วครับอย่าลืมใส่เข็มให้ถูกต้องนะครับและปูครับนักเรียนเขาบอกปูหนักกี่กิโลกรัมนะครับ2กิโลกรัมกับ100กรัมนั่นเองเอาละครับไหน ช่วยครูณเด่นใส่หน่อยสิครับ2กิโลกรัม100กรัมมันต้องอยู่ระหว่างเลข2กับเลข3แน่ๆแล้วมันเกินเลข2ไป100กรัมคือกี่ขีดครับ1ขีดสุดยอดครับนักเรียนดังนั้นวาดครับนี่ เกินเลข2มา1ขีดนั่นเองอยู่ตรงนี้ครับผม โอเคนะนี่ นักเรียนเห็นแล้วครับว่าข้อที่1ของครูเนี่ยปลากับปูอันไหนมันหนักมากกว่ากันตอบได้หรือยังนักเรียนอ่านคำถามก่อนครับเขาถามว่าอะไรนะเขาถามว่า ปลาหรือปูมีน้ำหนักมากกว่ากันดังนั้นนักเรียนต้องตอบว่าอะไรนะ ปลาหรือปูครับต้องตอบว่าปูนั่นเองข้อนี้ต้องตอบว่าปูมีน้ำหนักมากกว่านะครับ โอเค เห็นไหมครับว่าไม่ได้ยากเลยจริงไหมเอ่ยจริงเนาะดังนั้นหัวข้อนี้ของครูณเด่นคือให้นักเรียนวาดเข็มให้ถูกต้องแล้วก็อย่าลืมตอบคำถามด้วยนะครับโอเคนะข้อที่1ผ่านไปไม่ยากใช่ไหมครับขออีก2ข้อได้ไหมเอ่ยได้นะ ถ้าได้ไปต่อกันเลยครับผมฟิวนี่มาข้อที่2แล้วครับนักเรียนมาดูครับ ข้อนี้บอกว่าให้นักเรียนวาดเข็มลงบนเครื่องชั่งสปริงเหมือนเดิมครับและตอบคำถามให้ถูกต้องเอาแล้วครับครูณเด่นขออ่านก่อน เขาบอกว่าบล็อกโคลี่หนัก1กิโลกรัม400กรัมครับนักเรียนไปวาดเข็ม1กิโลกรัม400กรัม มันต้องเกินเลข1ไปเท่าไหร่นะกี่ขีดนะครับข้างหลังกี่ขีดนะครับโอ้โหสุดยอดครับนักเรียนก็คือ4ขีดนั่นเองโอเคครับนี่ข้างหลังช่วยครูณเด่นตอบเต็มที่เลยนะครับ ดังนั้นลากไปตรงนี้ครับนี่โอเคนะอ่ะเข็มครูใหญ่ไปนิดนึงนะครูขอวาดให้มันเล็กๆนิดนึง เดี๋ยวนักเรียนจะไปงงนะว่ามันตรงกับเลขไหนกันแน่แบบนี้ครับ โอเคนะ แบบนี้จะเห็นไหมเห็นอยู่เนาะโอเคครับ ดังนั้นไปดูต่อครับ อีกอันนึงเป็นกระเทียมนั่นเองนี่บางคนบอกว่าจังหวัดไหนไม่มีกระเทียมจังหวัดไหนครับ จังหวัดกระบี่กระบี่เพราะอะไรครับกระบี่ไร้เทียมทานนั่น <laughs> ไม่ใช่นะนักเรียนโอเคนะ ไว้ไปเล่นกับเพื่อนนะครับโอเคนะมาดูครับทีนี้มาดูกระเทียมครับกระเทียมเท่าไหร่เอ่ย1กิโลกรัมกับ500กรัมครับมาดูครับนี่1กิโลกรัมแสดงมันต้องเกินเลข1ไปอยู่เท่าไหร่ครับ500กรัมคือกี่ขีดนะโอ้โหสุดยอดครับเกินไป5ขีดนั่นเองแต่นักเรียนก็ลากครับนี่เกินเลข1ไปใช่ไหมเอ่ยเกินไป5ขีดก็ต้องอยู่ตรงนี้พอดีครับ ตรงนี้ครูเรียนวาดให้มันใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงนะ ได้มาแล้วครับ ตอบคำถามครับนักเรียนเขาถามว่าอะไรนะบล็อกโคลี่หรือกระเทียมมีน้ำหนักน้อยกว่ากันข้อนี้เขาไม่ถามมากกว่าแล้วนะเขาถามว่าใครน้ำหนักน้อยกว่ากันครับนักเรียนต้องตอบว่าใครครับบล็อกโคลี่1กิโลกรัม400กรัมและกระเทียม1กิโลกรัม500กรัมใครน้ำหนักน้อยกว่าครับนักเรียนโอ้โหสุดยอดมากก็คือบล็อกโคลี่นั่นเองดังนั้นตอบครับว่าบล็อกโคลี่ เป็นไงครับน้ำหนักน้อยกว่านั่นเองโอเคนะมี น้ำ หนัก น้อยกว่านั่นเองครับเป็นไงครับไม่ยากใช่ไหมเอ่ยนี่ผ่านมาแล้ว2ข้อครับยังสบายสบายอยู่ใช่ไหมครับ ดังนั้นครูณเด่นขออีก1ข้อแล้วกันได้ไหมเอ่ยนี่ <laughs> ได้เนอะโอเคครับถ้าได้ไปต่อกันกับข้อที่สุดท้ายข้อที่3นั่นเองครับสู้ไหมครับนักเรียนสู้เนอะอ่ะไปต่อเลยครับฟิวมาครับข้อที่3เหมือนเดิมครับขอให้นักเรียนวาดเข็มลงไปในเครื่องชั่งสปริงแล้วก็อย่าลืมตอบคำถามด้วยนั่นเองมาดูครับ ข้อที่3บอกว่านมหนัก2กิโลกรัม200กรัม โอเคนะนมก็ต้องเป็น milk ถูกไหมครับนักเรียนเนี่ย milk ตรงนี้เนาะ ดูรูปเอาก็ได้ครับนักเรียนเป็นนมเนาะดังนั้นตรงนี้ครับ2กิโลกรัม ต้องเกินเลข2ไปอยู่เท่าไหร่นะ200 กรัมคือกี่ขีดครับนักเรียน2ขีดนั่นเองครับถูกต้องตอนนี้นักเรียนวาดครับเกินเลข2ไปอยู่2ขีดครับก็คือต้องเป็น แบบนี้นั่นเองโอเคนะครูณเด่นวาดไปเรียบร้อยแล้วนะเหลืออีกหนึ่งอันครับนักเรียนก็คือใคร แป้งครับนี่ไม่ใช่เพื่อนนักเรียนนะครับแป้งในที่นี้คือแป้งมันเลยพวกนี้นะบางคนบอกแป้งใช่แป้งไหมไม่ใช่ <laughs> โอเคนะไม่ใช่เพื่อนนักเรียนนะครับโอเคนะไม่ใช่ชื่อคนนะครับเป็นแป้งมันแป้งมันสำปะหลังอะไรพวกนี้นะครับโอเคนะมาดูครับแล้วเขาบอกว่าแป้งหนัก2กิโลกรัมกับ100กรัมเอาเลยครับแสดงว่าเกินเลข2ไปกี่ขีดนะครับนักเรียนเกินเลข2ไป100กรัมคือ1ขีดขีดเดียวครับเอาไปใส่ครับมา ดังนั้นตรงนี้จะได้ว่าเลยเลข2ไปอยู่1ขีดแบบนี้นั่นเอง โอเคนะทีนี้นักเรียนก็ต้องตอบคำถามให้ถูกต้องครับเขาถามว่านมหรือแป้งมีน้ำหนักเขาที่ถามมากหรือน้อยครับมากกว่ากันนะครับดังนั้นไปดูครับนมหนักเท่าไหร่นะ2กิโลกรัมกับ200กรัม แป้งหนัก2กิโลกรัมกับ100กรัมเฮ้ยนักเรียนครับ2กิโลกรัมมันเท่ากันเลยอ่ะนักเรียนก็ไม่ต้องดูตรงนี้ละนักเรียนไปดูตรงไหนนี่อันนี้200กรัมครับอันนี้100กรัม เปรียบเทียบกันครับนักเรียน200กับ100 200ต้องหนักมากกว่านั่นเองแต่ข้อนี้ใครหนักมากกว่าครับนักเรียน นมนั่นเองครับถูกต้องและข้อนี้ต้องตอบว่าอะไรนะ นมมี น้ำ หนัก มากกว่านั่นเองเป็นไงครับวันนี้นี่ครูเด่นก็ขอสรุปสุดท้ายทั้งหมดเลยนะที่นักเรียนเรียนมาแล้วครับเรียนกับครูเด่นหัวข้ออะไรนะวันนี้นะการเปรียบเทียบน้ำหนักนั่นเองครับโอเคนะซึ่งครูเด่นสอนอะไรไปบ้างสอนให้นักเรียนมีการจับคู่น้ำหนักที่เท่ากันอย่าลืมนะครับขอทิ้งท้ายไว้นิดนึงว่าอะไรนะ1กิโลกรัมของนักเรียนเท่ากับกี่กรัมนะครับ โอ้โหสุดยอดมาก 1,000 กรัมนะครับนักเรียนแล้วก็1กิโลกรัมของนักเรียนเนี่ยถ้าเทียบเป็นขีดมีกี่ขีดนะครับ โอ้โหเก่งมากๆเลยก็คือ10ขีดนั่นเองและสุดท้ายครับครูเด่นถามว่า1ขีดครับจะมีค่าเท่ากับกี่กรัมนะ1ขีดครับนักเรียนโอ้โหปรบมือตัวเองหน่อยครับ100กรัมนั่นเองเก่งมากๆเลย ดังนั้นถ้านักเรียนเข้าใจแล้วครูเด่นฝากไว้นิดนึงว่าให้ไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมที่ครูไม่ได้สอนให้นะครับไปทำเพิ่มเติมนะโดยใช้ควบคู่กับหนังสือของอักษรนั่นเองเป็นคณิตศาสตร์ป.2 เล่มที่2นั่นเองครับนักเรียนโอเคนะ วันนี้มีใครจะถามอะไรครูไหมนะตั้งแต่เราเรียนกันมายังไม่มีใครถามครูนั่นเองเลยนะ <laughs> โอเคไหมฮะดังนั้นวันนี้จะมีคำถามไหมนะ ไม่มีเหรอครับไม่มีอีกแล้วฝั่งนี้ก็ไม่มีใช่ไหมลูก ถ้าไม่มีงั้นเดี๋ยวครูณเด่นขอตัวไปเตรียมสอนคาบหน้าก่อนแล้วกันให้มันโอ้โหสนุกสนานมากกว่านี้แล้วเดี๋ยวไว้เจอกับครูณเด่นได้ใหม่ในคาบหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education